เสียงกุญแจดัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC สวัสดี FC นะครับ ผู้ติดตามทางช่อง Man Audio และ and Sound ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ มาอีกด้วยวิธี คนรักรถนะครับ ไอ้นี้ก็คือ เพื่อนๆอาจ บางคนที่ดูแลรถตลอดจะรู้นะครับว่าคืออะไรนะครับ มันก็คือน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับ ของดีเซล นะครับ น้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลนะครับ สำหรับรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ที่ใช้น้ำมันดีเซลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้นะครับ ใช้ยังไงนะครับ ก็คือเติมลงไป ที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเราเลยนะครับ มันก็จะเข้าไปในระบบแล้วก็ไปผ่านกระบวนการผ่านปั๊มนะครับ ผ่านกรองน้ำมันเครื่องผ่านไม่ใช่ ผ่านนะครับ กรองดีเซลนะครับ แล้วก็ เข้าไปปั๊มนะครับ จ่ายไปให้ที่หัวฉีดนะครับทำการล้างหัวฉีดในเครื่องยนต์นะครับ เพื่อรอบ เพื่อการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ช่วยยืดอายุนะครับ ของหัวฉีดรถ ของเรานะครับ มาดูคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติลดการสึกกร่อนหัวฉีด แล้วก็ ปั๊มหัวฉีดนะครับ หัวฉีดทำงานเต็มประสิทธิภาพ ล้างสิ่ง อุดตันและคราบเขม่านะครับ ทำให้หัวฉีดสะอาดขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ แค่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แค่ตัวนี้ผมใช้ประจำนะครับ นี่นะ กับ เครื่องยนต์ดีเซลของผมนะครับ ใช่จะเอามาใส่กับ All New D-Max นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้ ผมใช้ประจำนะครับ ไปใส่กันเลยนะครับ สำหรับการใส่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เปิดฝาน้ำมัน เปิดฝาน้ำมันเชื้อเพลิงเลยนะครับ ระวังฟอยล์ตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นอันว่าจบสิ้นนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับ ยืดอายุการใช้งานของหัวฉีดรถของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเติมน้ำมันดีเซล B7 หรือว่า B10 นะครับ ทุกหมื่นกิโลหรือว่า 20,000 กิโลนะครับ ควรล้างหัวฉีดนะครับ หรือว่าปีละครั้งก็ยังดีนะครับ เพื่อ ยืดอายุของหัวฉีดรถของเรานะครับ ท่านจะได้ไม่ อย่างน้อยๆก็ไม่ได้ควักกระเป๋านะครับ ออกมา หรือหัวฉีดมาล้างนะครับ ถ้าเราใช้นะครับ น้ำยาล้างหัวฉีด ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้แต่ของตัวนี้นะครับ ใช้มาประจำด้วยนะครับ ทุก 20,000 กิโลนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ประจำนะครับ 20,000 กิโลก็เติมล้างหัวฉีดครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ ที่ทำน้ำยาล้างหัวฉีดเป็นหัวเชื้อนะครับ มาใช้ ก็ให้เพื่อนๆลองไป search หาดูนะครับ ในตาม Lazada ตาม Shopee นะครับ ก็มีนะครับ สำหรับน้ำยาตัวนี้นะครับ ก็เจ็ด ดีๆสำหรับคนรักรถนะครับ ช่อง Man Audio และ Sound นะครับ เอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้มีแค่นี้นะครับ น้ำยาล้างหัวฉีด ลาไปก่อน สวัสดีครับ